งานเข้ารอบทิศจอนนี่มือปราบโดนขุดวีรกรรมในอดีตโดนแฉครอบครัวเอี่ยวเว็บพนันเจ้าตัวลั่นขอความเป็นธรรมยันไม่รู้เรื่องเว็บพนันสาบานถ้ารู้เรื่องนี้จริงขอให้มีอันเป็นไปเรียกได้ว่างานเข้ารอบทิศสำหรับอดีตตำรวจขวัญใจประชาชนจอนนี่มือปราบหลังน้องชายของตนโดนเจ้าของเว็บพนันซัดทอดอ้างส่งส่วยให้ครอบครัวอ้ายจอนนี่เดือนละ 50,000 ทำเอาชาวเน็ตตกตะลึงไม่อยากเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแต่ทว่าชาวเน็ตฝ่ายคนรักท่านนายกต่างพร้อมใจกันแฉซ้ำขุดวีรกรรมกลางในอดีตของจอนนี่มือปราบลั่นงานนี้ความจริงต้องปรากฏและในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าข้อมูลต่างๆที่อ้ายจอนนี่โดนแฉโดนขุดถูกกล่าวอ้างต่างๆนานาจะมีมูลเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหนเริ่มจากกรณีจอนนี่มือปราบโดนแจ้งจับสร้างรีสอร์ทรุกล้ำเขตนิคมสร้างตนเองจนเจ้าตัวต้องออกมาขอความเป็นธรรมที่รายการโหนกระแสแต่ทว่าเรื่องนี้ก็สามารถจบได้อย่างสวยงามหลังท่านอธิบดีบินลงมาพูดคุยกับจอนนี่และชาวบ้านจนหาบทสรุปได้ซึ่งไอ้จอนนี่ได้ลั่นวาจาปิดท้ายเอาไว้ว่าหลายคนมาตำหนิมาว่าผมว่าผมเอาชาวบ้านเป็นตัวประกันไม่ได้ทำเพื่อชาวบ้านจริงๆหวังเอาชาวบ้านเป็นเครื่องมือคือพวกคุณมีความคิดที่แย่มากๆก็ผมกับชาวบ้านใช้ชีวิตร่วมกันพึ่งพาอาศัยกันผมอาสาเป็นตัวแทนของพวกเขาแต่ก็ช่างความคิดของพวกคุณเพราะการต่อสู้ของผมในวันนั้นก็สามารถแก้ปัญหาของชาวบ้านได้ชาวบ้านได้เจออธิบดีผู้มีอำนาจมีทางออกที่ดีและหลังจากออกห้องประชุมชาวบ้านได้วิ่งมากอดผมบอกขอบคุณผมบางคนบอกว่าผมคือฮีโร่ของพวกเขาจอนนี่กล่าวเรียกได้ว่าเรื่องนี้ดูเหมือนจะจบได้อย่างสวยงามแต่ก็ไม่ทันได้พักหายใจไม่กี่วันต่อมางานก็เข้าอ้ายจอนนี่แบบติดๆชนิดที่มีนัยยะแปลกๆเจ้าของเว็บพนันขอซัดทอดแฉแหลกครอบครัวจอนนี่มือปราบหลังถูกตำรวจอปท.จับกุมลั่นจ่ายค่าคุ้มครองรายเดือนให้ต้องคูบอลน้องชายจอนนี่มือปราบหวังใช้อิทธิพลคุ้มกะลาหัวจนตนเองเดินสะดวกตลอดมาแต่ทว่าก็เพิ่งมาเกมหลังมีข่าวอ้ายจอนนี่ลาออกจากตำรวจจากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายจำนวน3จุดในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อกวาดล้างจับกุมเครือข่ายเว็บพนันก่อนจะสามารถจับกุมนายจักริดอายุ32ปีเจ้าของเว็บไซต์รวมถึงแอดมินและพนักงานฝ่ายบัญชี2รายพร้อมตรวจยึดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่า4ล้านบาทซึ่งความคืบหน้าคดีดังกล่าวสื่อรายงานว่านายตำรวจระดับสูงได้เปิดเผยว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง3รายเบื้องต้นทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าได้กระทำความผิดจริงนอกจากนี้เจ้าของเว็บดังกล่าวยังยอมรับว่าเริ่มทำธุรกิจเว็บพนันมาตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปี 2565 ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเดินสะดวกมาโดยตลอดไม่เคยมีปัญหาใดๆเพราะตนได้จ่ายเงินค่าดูแลส่วนตัวให้กับต้องคูบอนทุกเดือนเนื่องจากเป็นคนกว้างขวางสามารถช่วยเหลือไม่ให้ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้โดยนายจักริดอ้างว่าได้พูดคุยปรึกษาเรื่องธุรกิจกับต้องคูบอนมาโดยตลอดและทุกครั้งที่มีการโอนเงินค่าดูแลให้กับต้องคูบอนจะโอนเงินเข้าไปยังบัญชีม้าใน ทุกๆวันที่ 5 ของเดือนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบแต่อย่างไรก็ตามสำหรับคดีดังกล่าวเบื้องต้นขณะนี้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างเร่งสอบสวนเส้นทางการเงินเพื่อขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานเอาผิดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรายอื่นๆต่อไปทั้งนี้จากการตรวจสอบประวัติของต้องคูบอนเบื้องต้นพบว่าเป็นน้องชายแท้ๆของจอนนี่มือปราบที่กำลังถูกตรวจสอบหลายหลากกรณีในขณะนี้ซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่นานจอนนี่มือปราบก็ได้ออกเปิดใจกับสื่อยืนยันคำกล่าวอ้างดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงตนเองและครอบครัวบริสุทธิ์ใจทำมาหากินโดยสุจริตมาโดยตลอดหากเรื่องนี้ตนเองรู้เรื่องขอให้ตนเองมีอันเป็นไปแต่ถ้าตนเองพูดความจริงขอให้ตนเองเจริญต่อไปลั่นเรื่องทั้งหมดที่โดนอยู่คือเกมการเมืองซึ่งเรื่องนี้ตนเองเชื่อว่ามีคนต้องการทำลายชื่อเสียงของตนเองต้องการสกัดขาเพราะเขาคิดว่าตนเองจะลงสมัครสสซึ่งจอนนี่ได้ระบายความในใจว่าพอเล่นเรื่องนี้ไม่ได้ก็จะเล่นอีกเรื่องหาทางจะทำลายชื่อเสียงทุกวิถีทางด้วยเกียรติของผมลอตเตอรี่ผมยังไม่เคยซื้อหวยไม่เคยยุ่งเพราะผมไม่ได้เล่นการพนันชาวบ้านรู้ดีผมเป็นตำรวจที่ไม่แตะการพนันเลยและหลังจากนั้นไม่นานทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายชื่อดังก็ออกมาโพสต์ปมกรณีดราม่าของจอนนี่จนทำเอาชาวเน็ตถล่มไลค์สนั่นโดยทนายดังได้ระบุว่าอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้จอนนี่มือปราบโดนทั้งรุกที่ป่าไม้และโดนพาดพิงว่าน้องชายรับเงินเว็บพนันทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากหลังจากตำหนินายกรัฐมนตรีเพียงครั้งเดียวเรียกได้ว่าการออกมาโพสต์ครั้งนี้ของทนายทำเอาชาวเน็ตบางส่วนต่างสงสัยไปตามๆกันกับสิ่งที่อ้ายจอนนี่โดนว่าสรุปแล้วเรื่องดังกล่าวทั้งหมดนี้จะมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือไม่แต่ทว่าชาวเน็ตกลุ่มคนรักนายกก็ได้พร้อมใจกันขุดปมดราม่าจอนนี่ทำกลางโวยวายลั่นโรงพยาบาลแม่ยายถูกรถชนซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าภาพลักษณ์ของอ้ายจอนนี่ได้ถูกมองไปในทางที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าที่ควรพฤติกรรมไม่น่ารักเหมือนที่เคยเป็นมาซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงภายในข้ามคืนโดยเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะได้โพสต์คลิปวิดีโอจอนนี่มือปราบได้โวยวายอยู่บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์โดยตะโกนดังลั่นว่าให้เกียรติกูนำเนตีแล้วก็มีเสียงร้องไห้ฟูมฟายจนจับใจความไม่ได้โวยวายสารพัดและต่อมาได้มีนายแพทย์ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ดังกล่าวโดยระบุว่าเป็นภาพที่เห็นบ่อยครั้งของเน็ตไอดอลหรือยูทูบเบอร์มายกมือขอโทษหลังจากที่ทำอะไรขาดสติก้าวร้าวดุด่าคนอื่นอย่างรุนแรงโดยนายแพทย์ได้ร่ายยาวถึงอ้ายจอนนี่เอาไว้ว่าในฐานะของหมอพยาบาลเราพยายามที่จะเข้าใจหัวอกของทุกคนความสำคัญไม่ได้อยู่ที่การมายกมือไหว้แล้วตีหน้าเศร้าแต่อยู่ที่กาลเทศะการให้เกียรติแก่สถานที่และคนที่กำลังช่วยเหลือชีวิตคนไข้อยู่ตรงหน้าคุณไม่รู้หรอกว่าณมุมหนึ่งของโรงพยาบาลแห่งนี้ท่ามกลางเสียงเอะอะโวยวายของคุณเจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจให้คนไข้หลายรายคุณไม่รู้หรอกว่าหมอผ่าตัดกำลังใช้สมาธิและความสามารถสูงสุดผ่าสมองหรือหัวใจให้คนไข้อีกหลายคนที่หัวใจกำลังหยุดเต้นและคุณก็ไม่รู้หรอกว่าระหว่างที่คุณเอะอะโวยวายมีคุณยายนั่งอยู่หน้าห้อง ICU อย่างเงียบๆซึ่งยายไม่มี FC ไม่มีคนรู้จักมีแต่สายตาที่ส่งมาที่เรา และเราก็รู้ว่าเราคือที่พึ่งของเขา โดยที่เขาไม่ต้องส่งเสียงใดๆคนที่ให้เกียรติคนอื่นคือคนที่ควรได้รับเกียรตินั้นอยากให้ช่วยกันสร้างสรรค์สังคมอย่ากระหน่ำสังคมให้จมดิ่งด้วยการคิดว่ามีโซเชียลอยู่ในมือแล้วจะทำอะไรก็ได้และเกิดคำถามในใจว่าตกลงห่วงคนหรือห่วงยอดไลค์กันแน่หมอกล่าวซึ่งในเวลาต่อมาจอนนี่มือปราบก็ได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัวความยาวเกือบ30 นาทีชี้แจงจากใจลูกผู้ชายหากผมทำอะไรผิดผมขอโทษครับพร้อมระบุอีกว่าหากผมทำผิดพลาดด้วยกิริยาวาจาอย่างไรผมกราบขอโทษครับสภาพจิตใจผมตอนนี้ผมเจ็บปวดซึ่งงานนี้ชาวเน็ตก็มองต่างกันเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ให้กำลังใจเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดจอนนี่ทำไปโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกไม่พอใจกับพฤติกรรมของอ้ายจอนนี่ที่แสดงออกมาในครั้งนี้และสุดท้ายนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวดราม่าของจอนนี่มือปราบยังคงเชื่อใจและเป็นกำลังใจให้อยู่ไหมหรือทุกคนคิดเห็นยังไงแตกต่างกันออกไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะเรามาเมาท์มอยกันและก่อนที่เราจะจากกันไปแวะเราชมบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
ผมเห็นคลิปข่าวที่ลงข่าวเกี่ยวกับผมก่อนอื่นผมกราบขอโทษทุกๆท่านด้วยลูกผู้ชาย นะครับ แต่ผมขอนำเรียนชี้แจงว่ามันก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์ไปมากกว่านั้นนะครับคลิปเพียงสั้นๆณเวลานั้นก็ถูกทุกหลายๆคนมองว่าผมแสดงอาการไม่เหมาะสมถึงอย่างไรผมก็ไม่โต้แย้งครับ ผมเป็นบุคคลสาธารณะน้อมรับน้อมฟังน้อมรับคำด่าคำติคำชมโดยตลอดนะครับ ผมไม่ขอไปพูดไปมากกว่านี้นะครับ ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะครับด้วยลูกผู้ชายชื่อจอนนี่นะครับ แต่ข้อเท็จจริงผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับมันมีอะไรไปก่อนหน้านั้นมากกว่านั้นนะครับถึงทำให้คนเป็นพ่อจึงต้องตะโกนร้องออกมานะครับตอนนี้ผมก็ได้แต่คิดดีทำดีเพื่อตั้งจิตกุศลให้ลูกผมแม่ยายผมหายป่วยโดยเร็วสิ่งไหนที่ผมผิดพลาดผมกราบขอโทษประชาชนทั่วประเทศนะครับ
และสำหรับวันนี้ดิฉันแบมพรพิรุณและทีมงานต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปดิฉันและทีมงานจะหาข่าวสารสดๆใหม่ๆมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนขอบคุณค่ะไลโอแชมพูปิดผมขาวที่พี่หนุ่มกรรชัยการันตีปิดผมขาวได้เนียนสนิทเพิ่มความมั่นใจดูดีได้ทุกเวลาไว้ใจแชมพูปิดผมขาวไลโอลิงก์สินค้าใต้คลิป